สวัสดีจ้าทุกคน เปรียวนั่งอยู่ข้างนอกค่ะ อากาศดีมื้อนี้ประมาณ 15 องศา เปรียวออกมาทำสวนหน้าบ้านนะคะทุกคน พุ้นน่ะ เปรียวก็ทำความสะอาดสวนไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง ก็เก็บใบไม้นะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่เปรียวเฮ็ดมา เปรียวเลาะทำความสะอาดมาตรงขอบนะคะ เรื่อยๆ มาจนถึงตรงนี้ค่ะ นี่เปรียวยังต้องทำอีกนะคะ เมื่อวานเปรียวก็ออกไปทำข้างนอกแล้วค่ะ พู้นข้างนอกเปรียวออกไปทำมา เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เปรียวก็ไปทำความสะอาดตรงนั้นมานะคะ แล้วก็ตรงขอบตรงพุ้นค่ะ ทำความสะอาด ทำไปถึงหั้นได้หน่อยนึงค่ะ เปรียวก็เลยเซา เปรียวต้องทำอีกนะคะ สีเริ่มถลอกแล้วค่ะ เปรียวก็ตั้งใจว่าเปรียวจะบ่ทาอีกนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาทาสีไปเข้าปีที่ 7 ค่ะทุกคน สีทนทานมากเลย 7 ปี แต่มันโดนหิมะ โดนน้ำแน่ โดนความเย็นเนาะ ก็เริ่มเลาะออกหมดแล้วค่ะ แต่เปรียวจะมาเลาะมันออกอยู่ บ่ทาแล้วค่ะ เปรียวว่าเปรียวสิเซาทาแล้ว เอาให้มันเป็นธรรมชาติเลย แต่ว่าเชื้อราพวกนี้เราต้องมาฉีดไว้นะคะ ฉีดยากำจัดเชื้อรานะคะ เพราะเราทากันทากัน แต่ว่าเหล็กนี่ทาติดทนนานมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เฮ็ดเองหมดค่ะ แต่ว่าต้นไม้ตรงนั้นน่ะ เราจ้างคนมาตัดนะคะ เดี๋ยวเปียวจะให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้เปียวนั่งพักเบรกอยู่นะคะทุกคน เปียวเหนื่อย <laughs> เปียวเหนื่อย นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ฮ่มไม้ค่ะ ขยะอันนี้เปียวทิ้งไปได้มื้อเช้าสองถุงค่ะ นี่ถุงหนึ่ง พู้นอีกถุงหนึ่งอยู่พู้น ได้สองถุงแล้วค่ะทุกคน มื้อวานนี่เปียวก็ตัดได้ถุงหนึ่งนะคะ สามถุงแล้วทั้งหมดนะคะ เมื่อยแล้ว <laughs> เปียวจะพาทุกคนมาเบิ่งตรงนี้นะคะ อันนี้ต้นดอกซากุระกำลังเริ่มบานนะคะ กำลังพยุพยินะคะ สวยหรือเปล่าคะทุกคน เปรี้ยวว่าจะตัด ประมาณเนี่ยค่ะ เนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งของเนี่ยค่ะ มันขึ้นไปสูงมันบ่สวยอะค่ะ เปรี้ยวให้เขาตัดต้นสนตรงหลังคาเนี่ยค่ะออกนะคะ เพิ่งตัดไปได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะทุกคน ดอกไม้เปรี้ยวสวยหรือเปล่าคะ ที่เปรี้ยวปลูกไว้ตอนช่วงเดือนกุมภามีนานะคะทุกคน ประมาณกลางเดือนมีนา กุมภามีนานะคะ มีนา สวยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเปรี้ยวจะเอาเขาไปไว้ในฮ่มนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปไว้ในฮ่มเขาจะสวยนาน ส่วนอันนี้เปรี้ยวซื้อดอเลียแบบเป็นปีนะคะ เป็นหัวมาฝังดินไว้ กำลังเกิดเลยค่ะ สวย เปรี้ยวตั้งใจว่า จะปลูกใส่กระถางก่อน เฮาบ่รู้ว่าเฮาสิย้ายไปไสอีกบ่นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เปรี้ยวก็จะทำความสะอาด พอดีมีดอกทิวลิปออกดอกนะคะ เปรี้ยวก็เลยเก็บไว้ตรงนี้ เปรี้ยวชอบมากเลยนะคะ สีแดงกับสีเหลืองนะคะ แต่ตรงนี้เปรี้ยวก็จะทำความสะอาด ทุกคนเห็นบ่หญ้า อันนี้เป็นหญ้าแล้วค่ะ หญ้าเต็มไปหมดพุ้นน่ะ หญ้าตีนตุ๊กแกที่เขาเอิ้น เปรี้ยวต้องทำความสะอาดนะคะ เพราะว่า เฮาต้องทำเองนะคะ เฮาอยากให้บ้านเฮาสวย เฮาก็ต้องทำ เปรี้ยวได้อันนี้มาจากลูกค้านะคะ เปรี้ยวก็เลยมาฝังหัวเขาไว้ เขาก็ขึ้นเองทุกปีค่ะทุกคน สวยไปอีกแบบ เมื่อก่อนเปรี้ยวเคยคิดว่าสิเอาตรงนี้ออก แล้วก็ปลูกผักพืชสวนครัวนะแม่ค่ะ ไว้ถ้ากิน แต่ที่เปรี้ยวบ่เฮ็ดเพราะว่า เวลาดอกซากุระร่วงลงมาทุกคน มันเลอะไปหมดเลยนะคะ แดงจึ่งขึ่ง อ๋อ เขาขี่เจ็ตสกีค่ะ บ้านเปรี้ยว บ้านเปรี้ยวติดกับอัน ท่าเรือนะแม่ค่ะทุกคน เขาก็มาขี่เจ็ตสกีนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่ง อันเพื่อนบ้านลาวเอารถเก็บขยะมาทิ้งไว้นะคะ ก็เลยบ่เห็นวิว นะคะ เล่นเจ็ตสกี เห็นบ่ เล่นเจ็ตสกีกัน เสียงดังมาก เป็นท่าเรือค่ะ อยู่ข้างๆบ้านเปรี้ยว ตรงขวามือมันจะเป็นท่าเรือที่เปรี้ยวไปเดินนะคะกับแฟน เสียงก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เวลาเขาเล่นเจ็ตสกีกัน เขาเอิ้นเจ็ตสกีหรืออิหยัง ที่รถ ขับอยู่ พัทยาน่ะแหมค่ะ <laughs> เปรี้ยวก็ลืมชื่อ นี่นะคะทุกคน สวยมากเลย โอ้ กำลังบาน หม่องอื่นบานใกล้หมดแล้ว นะคะทุกคน แดดออกเต็มที่ 2 อาทิตย์นะคะ เบิ่ง ดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้ปีนะคะ เปรี้ยวก็เลยไปซื้อดอกอันนี้มาปลูกนะคะ เปรี้ยวชอบสีขาวกับสีฟ้านะคะ เปรี้ยวก็เลยซื้อมา อันนี้เขาจะเกิดเองทุกปีนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ นั่นแหละ อันนี้จะเป็นรูปหัวใจนะคะ <laughs> ส่วนพวกนี้เราก็ต้องมาเก็บนะคะใบไม้แห้ง แห้งๆสิเปรี้ยวก็จะมาฝังดินไว้ค่ะเดี๋ยวเขาก็เกิดเนี่ยค่ะมันจะมีดอกดำๆเปรี้ยวเก็บ พันดอกไม้ไว้แต่แฟนเปรี้ยวหัน บ่รู้นะคะเอาไปเททิ้งหมดเนี่ยค่ะเขาก็เกิดเองทุกปี เปรี้ยวชอบค่ะดอกไม้แบบนี้มันดูแลง่ายนะแม่ค่ะ แต่อันนี้เปรี้ยวจะจิ้มใส่กระถาง ไปให้เพื่อนนะคะเพื่อนเราชอบเพื่อนฝรั่ง โอ้ดอกทุ่มพรพุ่นมีหัวมีดอกแล้ว สงสัยต้องเตรียมย้ายไปปลูกไว้หม้องใดหม้องหนึ่งแล้วเด้อนี่ <laughs> สวยบ่คะทุกคน ส่วนอันนี้ก็เริ่ม นี่ค่ะ เขาเหี่ยวเขาแห้งแล้วนะคะเปรี้ยวก็จะถอนออกเอาไว้ถ้าไปฝัง ไว้ให้เขาเกิดปีหน้าค่ะอุ้ย ถอนได้บ่นี่ สงสัยต้องรอให้เขานี่อุ้ยนี่เดี๋ยวจะถอนหัวเขานี่อุ้ยหัวเขาใหญ่มากเลยนะคะเบิ่งทุกคน เขาต้องปล่อยให้อาหาร เขาไปเลี้ยงหัวนะคะต้องบ่ตัดใบนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะเขาจะปล่อยให้ใบตรงนี้นะคะแห้งเหลืองไปเองแล้วก็หลุดออกนะคะเดี๋ยวจังสิอันปลูกนะคะ จะเอาออกนะคะ <laughs> นะคะทุกคน โบเลยค่ะ นี่ค่ะเปียวก็จะเอาไว้ถ้าปลูก นี่นะคะเดี๋ยวเปียวก็มาทำความสะอาดค่ะบัด <laughs> นี่ค่ะดอกไม้เปียวเปียวปลูกไว้เขาปลูกไว้เขาก็ได้เบิ่งได้แยงค่ะทุกคนเวลาลมพัดนะคะตรงนี้เริ่มเวลาเริ่ม เขาเริ่มเป็นดอกแบบนี้เห็นบ่คะแล้วเขาก็จะเป็นหมากตุมุนี่เวลาเขาแห้งทุกคนเห็นบ่เขาจะเป็นหมากตุมุแบบเนี้ยค่ะนี่พอเขาเป็นหมากแบบนี้เขาก็จะ เป็นเมล็ดนะคะโรยไปทั่วปลิวไปทั่วแล้วก็เกิดปีหน้าค่ะทุกคน <laughs> สุดยอดเลย ดกมากนะคะ เดี๋ยวจะเอาเกสรออก นะคะเห็นบ่ สวัสดีทุกคนนะคะที่เขามาติดตามเราชมช่องเปรียวสวีเดนเนี่ยค่ะทุกคนเปรี้ยวกินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเปรี้ยวก็ออกมาทำสวนนะไหมคะม่วนไปอีกแบบ <laughs> เพราะได้ม่วนได้หัวนะคะทุกคนเนี่ยแหละ วิถีชีวิตต่างแดนนะคะบ่มีอย่างหลายวันหยุด ต้นสนที่อยู่ข้างหลังเปรี้ยวเนี่ยเปรี้ยวจ้างบริษัทมาตัดให้นะคะ เปรี้ยวจะพาทุกคนชมค่ะรู้หรือเปล่าคะว่า ค่าใช้จ่ายในการจ้างให้คนมาตัดต้นสนเนี่ย ค่าชั่วโมงอยู่ที่เท่าใด ที่แรกนะทุกคน เปรี้ยวเฮ็ดวิดีโอไว้แล้วแล้วบัดนี้เปรี้ยวไปเผลอลบทิ้งใช่ไหมคะเปรี้ยวก็จะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ต้นสนนี่ตั้งแต่เปรี้ยวซื้อบ้าน บ้านหลังนี้ก็เข้า 7 ปีแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เจ้าของเก่าอีกค่ะ เขาอยู่บ้านหลังนี้มาทั้งหมด 20 ปีนะคะ เขาขายเพราะว่าเหตุจำเป็น เขาหย่าร้างกันนะคะ นั่นล่ะ บัดนี้พอเปรี้ยวย้ายมาอยู่ ต้นไม้มันหนาน่ะค่ะทุกคน เปรี้ยวก็เลยพยายามตัดเองแล้วนะคะ ฝั่งข้างหลัง มันสิเป็นอยู่ฝั่งข้างหลัง เราตัดเอง มันตัดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าคนที่มีบริษัทเนี่ย เขาจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่แบบโดยเฉพาะทางน่ะแหมค่ะ แต่ว่าค่าชั่วโมงเขาก็ค่อนข้างแพงนะคะ ทั้งหมดสามคนที่มาเนี่ย ค่าใช้จ่ายเขาก็คนละจั่งซี้นะคะ เขาคิดจั่งใด เขาคิดเป็นชั่วโมงละ เขาใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมงทุกคน 4 ชั่วโมงในการตัดต้นไม้นะคะ แล้วก็เอาค่าไปทิ้งขยะด้วยนะคะ เขาเก็บก็กวาดทำความสะอาด คือเปรี้ยวกลับมาเขาฟ้าวเก็บเลยไหมคะ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวให้มันแล้ว ให้มันทันตอนเที่ยง สามคน ถ้าเป็นคนไทยนี่ เปรี้ยวว่าคนไทยเฮ็ดงานไวกว่านี้ เอาเว้าตรงๆ อันนี้บ่ได้เว้าว่านะคะ คือคนไทยเฮ็ดงานมีประสิทธิภาพ ทำงานไว แล้วก็คล่องแคล่วนะแหมค่ะ แต่ฝรั่งเขาจะทำงานแบบ เขาทำไว เขาก็จะพัก อ่ะ ดื่มกาแฟ เดี๋ยวก็พักดื่มกาแฟจั่งซี้นะคะ เขาสิเป็นกันซี้ ฝรั่งทำงานนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดงานกับฝรั่งมาหลายค่ะ สิดื่มกาแฟอยู่หั่นละหมดวัน งานนี่บ่ค่อยเดินดอก นั่นแหละค่ะทุกคน เพิ่นมาตัดเนี่ยค่ะ เขาเอาชั่วโมงละ 600 650 ถ้าเปรี้ยวจำบ่ผิดนะคะ สามคนค่ะ สามคนที่มาเฮ็ด แล้วเขาก็คิดไปทั้งหมด 4 ชั่วโมงค่ะ เพราะเขามาตอน 7 โมง 45 แล้วเขาไปตอนเที่ยงจั่งซี้นะคะ นั่นละ ก็คิดคนละ 4 ชั่วโมง สามคนนะคะ ก็มีค่าทิ้งขยะมีหยังเนี่ยค่ะ รวมหมดแล้วนะคะ เขาก็ส่งบิลมาเก็บ แต่ข้อดีเลยเนี่ยที่เปรี้ยวชอบเลยนะคะ ประเทศสวีเดน เขามีกองภาษีนั่นแหมค่ะ ช่วยเหลือประชาชนในเมืองของเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวบ่รู้ว่าทั่วประเทศเป็นบ่ แต่ว่าเปรี้ยวรู้เมืองของเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวพูดถึงราคาจริงคือราคา 10,000 โครเนอร์ แต่พวกเปรี้ยวได้จ่ายเอง 5,000 โครเนอร์ค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ เห็นบ่ นี่คือข้อดีของการเสียภาษีนะคะ ประเทศของเฮาเขาก็เลยช่วยประชากรค่ะ แม้กระทั่งแฟนเปรี้ยวเฮ็ดงานเนี่ยค่ะ ไปซ่อมคอมหรือว่าติดตั้งระบบกล้อง หรือว่าทีวี โปรแกรมทีวี หรือว่าซ่อมคอม หรือว่าอิหยังไปบ้านคนนะคะ เขาเอิ้นว่า hembesök คือว่าไปบ้านนะคะ กองภาษีเขาจะช่วยนะคะ ช่วยเรื่องภาษีให้ทุกคนที่ทำงานแล้วก็เสียภาษี เป็นไดนะคะ ประเทศเฮา ทุกคนว่าดีหรือเปล่า นี่แหละค่ะ เป็นหยังประชากรของเขาจั่งยอมรับได้ว่าภาษีแพง เขาบ่เคยบ่นนะคะ ถามว่าบ่นบ่ มันก็มีนะคะ แต่ว่าเขาก็พอใจ เพราะว่าเด็กนะคะ ลูกอะค่ะ ได้รักษาฟันฟรีจนถึงอายุ 18 เรียนฟรีถึงอายุ 18 แม่นบ่คะ เป็นต่างด้าวเปรี้ยวบ่ต้องเสียนะคะ เปรี้ยวก็เรียนฟรี ด้านสุขภาพเฮาก็รักษาฟรี จ่ายแค่ 200 โครเนอร์ นั่นคือเวลาเฮาไป ยื่นบัตรประชาชนนะคะ เราต้องเสียค่าธรรมเนียมแค่นั้นค่ะ ที่เหลือเราก็ได้รักษา แล้วก็ถ้าสมมุติว่าค่ารักษาพยาบาลของเราขึ้นสูงในวงเงินจำนวนต่อปีนี้จั่งซี้นะคะ เขาก็จะลดมาให้เราอีกจั่งซี้นะคะ เหมือนเขาช่วยสนับสนุนประชากรเขา แบบว่าช่วยดูแลประชากรนะคะ เพราะเงินของภาษีหมู่เรานั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ การทำงานของเปรี้ยวที่เปรี้ยวเสียภาษี 50% แล้วก็ถ้ามีลูกน้องเปรี้ยวเสีย 75% ถามว่าภาษีแพงบ่ แพงค่ะ แต่ก็คุ้มค่าเวลาเราต้องการความช่วยเหลือจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวก็เล่าสู่ทุกคนฟังว่าวิถีชีวิตต่างแดนเป็นแบบใด ระบบของภาษีนะคะ แล้วก็วันหยุดของเปรี้ยว เปรี้ยวก็ทำสวน นี่คือวิถีชีวิตในเมืองนอกค่ะ เสียงอันดังมากเลยค่ะ <laughs> มันอยู่ใกล้แม่น้ำ นั่นล่ะค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเรื่องราวของเปรี้ยวนะคะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย